สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็ พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนาเช่นเคย วันนี้ก็ มาไถนานะครับ ผมมาไถนา ก็ ไถไปด้วย แล้วก็รอน้ำไปด้วยนะครับ ก็คือไถไปรอน้ำไปนะครับคำว่ารอน้ำในที่นี้ก็คือ ผมวิทน้ำใส่นาแล้วเราก็ไถไปด้วยนะครับ ก็น้ำยังไม่ทั่วเท่าไหร่เราก็ค่อยๆไถไป นะครับ นี่แหละครับคือจุดที่ ชาวนาส่วนใหญ่ พลาดที่สุด แล้วก็ ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องหญ้านะครับ เรื่องข้าวดีดข้าวเด้ง ได้แน่นอน ถ้าเราไม่ รู้จักการหมักนะครับ รู้จักการ รอนะครับ ถ้าทุกท่านแบบใช้เวลาในการทำแบบรีบจัดอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือ หญ้ามันก็จะเยอะนะครับ ข้าวดีข้าวเด้งมันก็จะเยอะ เพราะการที่เราเปิดหน้าดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนการเปิดลูกหญ้า เปิดลูกข้าวดีข้าวเด้งที่มันอยู่ใต้ดินงัดขึ้นมาใหม่ นะครับ ทำให้หลังจากที่เรา เอาหน้าดินขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับ สมมุติเราไถไปแล้วเนี่ยหน้าดินมันขึ้นมาหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว ท่านลองสังเกตดูครับว่า น้ำตอนแรกอะมันขุ่น นะครับ ขุ่นปุ๊บ แล้วตอนเราลูบเราอะไรเนี่ยน้ำมันขุ่นใช่ไหมครับหญ้ามันจะไม่ขึ้นหรอก แต่ตอนที่เราปล่อยน้ำทิ้งแล้วเนี่ย หญ้ามันถึงจะแตกนะครับหญ้ามันชอบดินชื้นๆนะครับ มันไม่ได้ชอบดินแบบว่ามีน้ำแบบอย่างเงี้ยหญ้าไม่ขึ้น แต่หญ้ามันชอบอย่างนี้ครับ คุณดูนี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าลูกหญ้าเต็มเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หญ้านะมันชอบดินชื้นๆเนี่ยนะครับ เนี่ยข้าวดีข้าวเด้งอะไรพวกเนี้ย เนี่ยลูกเนี่ยนะครับ คุณดูเห็นไหมครับ ความชื้นได้ทุกอย่างได้เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย เห็นยังครับเนี่ย ความชื้นได้ทุกอย่างได้ข้าวเครื่องมันก็งอกหมดแหละครับ คุณลองสังเกตในนากับชายหัวคะนาชายหัวคะนาหญ้ามันจะเยอะ นะครับ เพราะว่า เมื่อมันได้น้ำจากในนามาชื้นเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะงอกนะครับ เพราะผมเห็นพี่ๆทุกท่านทำนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ พี่ๆทุกท่าน มักจะแบบว่าใส่น้ำลงไปปุ๊บวันนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ทันได้แช่ได้หมักเลย นะครับ ไม่ต้องคิดตามก็ได้นะครับ ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเลยก็ได้ คุณวิทน้ำใส่ลงไปปุ๊บนะครับ แล้วคุณลองแช่ไว้7 วันสิ แช่น้ำเปล่าๆเนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าน้ำแห้งอ่ะ ถ้าน้ำแห้งเร็วก็แปลว่านาคุณอ่ะ มันเก็บน้ำไม่อยู่ นาคุณอ่ะมันรั่วนะครับรั่วก็คือหัวคะนาก็ไม่ดีนะครับ หัวคะนาไม่ดียังไปฝืนทำ อย่างเงี้ย ท่านจะได้อะไรล่ะครับ แทนที่เราจะต้อง โฟกัสที่ว่าเฮ้ยใส่น้ำลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับใส่น้ำลงไปแล้วเราก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับ ลองแช่น้ำไว้แบบนี้ดูก่อนสัก 3-4-5 วันนะครับว่าน้ำเนี่ยมันยุบไหมน้ำเนี่ยมันเก็บอยู่หรือเปล่าดูตามหัวคันไร่หัวคันนาเนี่ยว่ามันรั่วไหมมันซึมไหม ถ้าไม่รั่วไม่ซึมน้ำยังอยู่ปกติคงที่เดิมทุกอย่างเนี่ยแช่ไปเลยครับ7วัน ลูกข้าวลูกหญ้าที่อยู่บนผิวดินชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกก็คือชั้นเนี้ยเนี่ยผิวดินที่อยู่ชั้นดินอย่างเงี้ยนะครับผิวแรกเนี่ย มันก็จะได้รับ น้ำนะครับได้รับความชื้นนะครับหลังจากมันได้รับน้ำได้รับความชื้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ต่อไปก็คือลูกหญ้าลูกข้าวดีดเนี่ยมันจะเน่า นะครับเน่าก็คือคุณไม่ต้องคิดเยอะคุณเอาข้าวแช่ในน้ำเนี่ย7วันแล้วคุณลองปล่อยน้ำออกนะครับ ข้าวที่คุณแช่ไว้ยังไงก็เน่านะครับ แต่ไอ้ที่มันไม่เน่าเนี่ย คุณแช่พอดีเป๊ะเลยนะครับ คุณแช่1วัน2วันคุณเอาน้ำแช่3วันแช่เสร็จปุ๊บคุณตีเทือกคุณทำเรียบร้อยหมดแล้วแล้วคุณก็ปล่อยน้ำออกโอ้โหดีจังเลยครับ มันไม่ได้เรียกว่าการหมักนะครับอันนั้นเรียกว่าการ เอาน้ำ ไปเร่งลูกหญ้าไปเร่งข้าวดีดไปเร่งข้าวหางให้มันขึ้นเร็วขึ้น เนี่ยคุณลองโฟกัสตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยที่ไถไปเมื่อวานผมไถไปเมื่อวานนะครับคุณดูนี่ เห็นไหมครับว่าหญ้าที่มันโดน ขี้ไถเรากบหรือว่าหญ้าที่เรา ไถนากบลงไปเนี่ยคุณดูมันตายที่ไหนมันยังเขียว เป็นทิวทิวทิวหมดเลยเห็นไหมครับอันนี้คือมันหลุดหมดแล้วนะครับแต่มันไม่ตาย แล้วเมื่อเราไถแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะฆ่ามันยังไงหญ้าพวกนี้ผมก็ไม่ได้ฆ่านะครับผมก็ไถอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็เอาน้ำใส่นะครับแล้วผมก็หมักไว้อย่างเงี้ยก่อน นะครับหมักไว้ให้ได้7วันแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยๆเติมน้ำให้ทั่วนาแล้วผมก็แปรนะครับแปรอีกรอบหนึ่ง แล้วโดยการใช้ขุบแปรนี่แหละครับ ถ้าเป็นพี่ๆก็จะ ส่วนใหญ่มันปั่นอะถ้ามันปั่นอะมันรอบเดียวมันก็เนียนสวยแล้วครับอันนี้ผมไถเองไง นะครับ คือส่วนใหญ่ผมต้องไถเองอยู่แล้วนะครับอะไรที่เราไม่ได้รีบอะไรที่เราไม่ได้ ทำเร็วเกินไปเนี่ยมันจะดีทุกอย่างนะครับช้าๆมันดีกว่า ยิ่งรีบ ก็ยิ่งเละเทะ นะครับ ก็อยู่ที่ทุกคนพิจารณานะครับในสิ่งที่ ผมพูดมาลองพิจารณาดูถ้าบอกมองในมุมมองของผม คุณรีบทำเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งแก้ปัญหาหญ้าไม่ได้ยิ่งคุณทำช้าเท่าไหร่หญ้ามันจะหมดครับ เหมือนที่ผมบอกว่าทำนาน้ำเยอะคือยังไงทำนาน้ำเยอะก็คือ1เติมน้ำนะครับเติมน้ำใส่ 2หมักครับ หมักให้ได้7วัน7วันเสร็จจะไถจะปั่นก็ให้น้ำมันเยอะแบบนี้นะครับเมื่อน้ำมันเยอะแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลูบตีเทือกแล้วเราก็แช่ไว้อีกกว่าจะทำเสร็จ10 กว่าวันนะครับ แล้วคิดดูว่าลูกหญ้าข้าวอะไรต่างๆมันจะเน่าไหมล่ะครับกว่าจะหมักกว่าจะอะไรกว่ามันจะขึ้นได้มันก็โดนยาอีกรอบหนึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหัวใจสำคัญอีกหนึ่งจุดที่ ชาวนาส่วนใหญ่ไม่โฟกัสนะครับไม่ได้สนใจจุดที่ผมพูดตรงนี้หรอก ไปโฟกัสว่ากูจะทำยังไงให้เร็วกูจะรีบคือมีแต่รีบกับรีบครับ เมื่อรีบแล้ว สิ่งที่พวกคุณได้ตอน 30-40 วันมันก็คือหญ้า ข้าวขึ้นมายังไม่ทันไรมีหญ้าอีก อย่างเงี้ยนะครับคือปัญหาที่คุณจะได้เห็นอ่ะเนี่ยคุณลองมาดูตรงนี้นี่ผมเพิ่งจะเอาน้ำเข้านะครับนี่ผมเอาเข้ามาเมื่อวานนะครับนี่ แล้วคุณดูเมื่อเราเอาน้ำเข้าดินมีความชื้นคุณดูอะไรนี่ครับ นี่ คุณเห็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมครับ แปลงนี้คือแปลงที่ผมปลูก85ไปไงครับจำได้ไหมครับอ่ะเมื่อดินคุณมีความชื้นดินคุณได้น้ำทุกอย่างหมักได้ที่ สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปคุณเห็นอะไรไหมครับ นี่คือลูกหญ้านะครับถ้ามันมีข้าวดีดข้าวหางข้าวเด้งเนี่ยมันจะขึ้นมาหมดเลย นี่นะครับนี่ ลูกหญ้านั่นเลยนะครับนี่ แล้ว มันให้คำตอบอะไรคุณมั่งได้ให้คำตอบอะไรพวกคุณได้มั่งล่ะครับเนี่ย การที่พวกคุณเอาน้ำแช่ไว้แบบนี้นะครับเนี่ยมันได้ผลลัพธ์อะไรที่พวกคุณเห็นมั่ง เนี่ยนะครับเห็นผลลัพธ์อะไรไหมครับ เห็นไหม แล้วนี่อันนี้จะเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุด คุณเห็นอะไรไหมครับ เมื่อดินมีความชื้น เมื่อน้ำมันเข้าไปในนาปุ๊บ คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นอะไรไหม นี่คือการเอาน้ำล่อข้าวชั้นที่หนึ่งครับ นี่นะครับคุณจะได้เห็นนะครับนี่ ผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละคน จะประสบการณ์ขนาดไหนผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นผมโฟกัสจุดที่ชาวนาพลาดที่สุด ผมโฟกัสจุดที่ พี่ๆชาวนาทุกคนพลาด แต่ผมจะไม่พลาดจุดนั้น นี่นะครับกข85ข้าวที่ร่วงหล่น นี่คือผิวดินชั้นที่หนึ่ง นี่นะครับผิวดินชั้นที่หนึ่ง แค่โดนน้ำแค่โดนความชื้น เห็นยังครับ แล้วคุณคิดดูว่าข้าวดีดข้าวหางพวกคุณนะ มันจะขึ้นขนาดไหน นี่คือการล่อชั้นที่หนึ่งเมื่อคุณล่อแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ7วันเนี่ยหรือว่าปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเองก็ได้เนี่ยนะครับเนี่ยปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเองก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นมันขึ้นเป็นลูกพุแบบนี้เลยนะครับเมื่อมันขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็เอากลูโฟซิเนตเอาอะไรมาฉีดสิครับเนี่ยฉีดไปให้หมดเลย นะครับฉีดหมดแล้วตอนมันตายคุณก็วิทน้ำใส่แล้วไอ้ ข้าวพวกนี้ที่มันขึ้นมาใหม่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ตายหมดนะครับตายเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ไถเลยครับไถแล้วก็ปั่นแล้วก็รอมันให้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เป็นขั้นเป็นตอนไปเงี้ย เหมือนที่คุณบอกว่าวงจรวัฏจักร ข้าว ทำซ้ำหลายฤดูเนี่ย ความหมายของทำซ้ำหลายฤดูที่ผมพูดถึงอ่ะคือพวกคุณทำเลยไงพวกคุณไม่เคยหมักพวกคุณไม่เคยแช่พวกคุณไม่เคยให้เวลาดินไม่เคยให้เวลาการ ขึ้นการงอก ของข้าวเหลือข้าวหลงในนาพวกคุณเลยไงมันถึงได้กลายพันธุ์เป็นนู่นเป็นนี่กันไปหมด ผมก็ไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงให้พวกคุณเข้าใจแบบลึกซึ้งเข้าใจตามภาพที่ทุกคนเห็นอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่สิ่งที่ผมอธิบายได้คือตามนี้นะครับแล้วผมก็มีภาพประกอบให้คุณเห็นเมื่อกี้เนี้ยนะครับเนี่ยผมมีภาพประกอบให้คุณเห็นเมื่อกี้เนี้ย พวกคุณไม่โฟกัสพวกคุณไม่ตั้งใจฟัง ถึงพวกคุณตั้งใจฟังพวกคุณทำไม่ได้ในจุดที่ผมอธิบายมาก็ไม่มีวันแก้ปัญหาได้ ก็ทำอยู่เหมือนเดิมต่อไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกครับ สุดท้ายแล้วคุณก็มาบ่นว่าทำนา ขาดทุนทำนามีแต่ข้ออ้างนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนที่ผมพูดมีแต่ข้ออ้าง แต่ไม่เคยลงมือทำในสิ่งที่แบบมันแก้ปัญหาได้จากการที่เรารอการที่เราหมัก นะครับอย่าอ้างว่า รีบไม่มีน้ำผมมีน้ำก็พูดผมไม่ได้มีน้ำอะไรนะครับผมมีน้ำบ่อของผมเองที่ผมขุดไว้นะครับ ผมไม่ได้มีน้ำบาดาลผมไม่ได้พึ่งน้ำหลวงน้ำลัดนะครับ พึ่งพาตนเองทั้งนั้น นี่จริงๆถ้าน้ำไม่มีผมก็ไม่ทำหรอกครับผมก็รอฝนตกเนี่ยนะครับกระหลุ่มเนี่ยฝนเหมือนจะตกเนี่ยเห็นไหมครับผมก็รอนะครับ ค่อยๆทำไป ส่วนใหญ่ชาวนาเขารีบนะครับผมก็พูดได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็เป็นแค่ หนึ่งจุดที่พวกพี่พลาดนะครับแต่ผมไม่พลาด แล้วผลตอบรับ มันก็จะออกมาเหมือนที่เคยทำอยู่ตลอด ยิ่งหมักเท่าไหร่ยิ่งตากดินให้แห้งผิวดินแล้วเราก็ไถค่อยๆไถไปมันก็ยิ่งได้ดีเท่านั้น ทำเท่ากับที่กำลังตัวเองไหวครับ ถ้าเราจะจ้างเราก็ใช้การหมักดีที่สุดครับ ผมไม่เคยใช้ย่อยสลายอะไรหมักเลยนะครับในนาผมเนี่ยไม่เคยฉีดอะไรย่อยสลายใช้แค่น้ำ กับเวลา นะครับ ก็เดี๋ยวก็หาว่าดีแต่พูดดีแต่โม้ ผมไม่เคยพูดไม่เคยโม้นะครับทำทุกอย่างทำเองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไถเหลือแต่เกี่ยวนะครับเหมือนที่ผมบอก บางทีไอ้ที่เราจ้างรถมาไถจ้างรถมาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เรารีบนะครับเพราะว่าเรามีน้ำจำกัดเราเลยรีบถ้าไม่ รีบอ่ะก็จะทำเองทุกอย่างครับ เพราะตอนนี้ขายงัวไปแล้วหญ้าในนาก็มีเห็นไหมครับเดี๋ยวผมก็ไถหมักเลยแล้วเดี๋ยวเราก็หมักน้ำไว้ก็แช่ไว้อย่างเงี้ยครับยังไม่ได้รีบทำ นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆชาวนาทุกท่านที่รับฟังนะครับก็คอยรอติดตามผลงาน13ไร่นะครับเป็น107นะครับทั้งหมด13ไร่เนาะเดี๋ยวก็คอยดูผลงานแล้วกันตอนนี้ก็แปลงนี้หมักได้2วันแล้วนะครับหมักได้2วันแล้วแปลงนี้นะครับหมักน้ำ2วันแล้ว แปลงนี้เพิ่งจะวันแรกนะครับก็คือวันนี้7วันนั่นแหละครับกว่าจะไถแปลงนู้นเสร็จอีกเพราะว่าทำตรงแปลงถังน้ำเงินนั่นอีกหนึ่งแปลงอีก ยังไถไม่หมดกว่าจะหมักเสร็จก็อันนี้ก็ไป3อันนี้ก็ไป2กว่าจะไถเสร็จก็ 5-6 วัน7วันพอดี นี่คือสิ่งที่ผมรอนะครับ ก็คือหมักด้วย รอเวลาลูกหญ้าข้าวอะไรเดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่าปัญหาทุกอย่างมันจะจบไหม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ